รู้หรือไม่ ชายผู้นี้ใช้เวลาเพียง 5 ปี ในการพิชิตแคว้นใหญ่ทางตะวันออก ด้วยวัยเพียง 20 ปี เขาเริ่มต้นด้วยการยืมทหารเก่าของบิดาจากอ้วนสุดมาได้เพียง1,000กว่าคน แล้วนำกำลังเล็กน้อยนั้น ข้ามแม่น้ำแยงซี บุกตีเมืองเล็กเมืองน้อยเมืองใหญ่ในกังตั๋งทีละแห่ง ปราบทั้งโจรพกผ้าเหลืองและขุนศึกท้องถิ่น จนชื่อเสียงขจรไกล จนได้รับสมญาว่า ป้าอ๋องน้อย ทั้งหมดนี้เขาทำสำเร็จภายในเวลาเพียง 5 ปี และในเวลานั้นเขามีอายุเพียง 25 ปีเท่านั้น แต่น่าเสียดาย เพียงปีต่อมาเขาก็สิ้นชีวิตด้วยวัยเพียง 26 ปี จากบาดแผลการถูกลอบสังหาร ขณะออกไปล่าสัตว์เพียงลำพัง ไม่ทันได้เห็นความรุ่งเรืองของสิ่งที่ตนสร้างไว้ และชายผู้นี้ก็คือซุนเซ็ก ผู้พิชิตกังตั๋ง เรื่องราวของเขาสะท้อนว่า แค่ความเก่งกล้าไม่เพียงพอ หากประมาทเพียงครั้งเดียว อาจพรากทุกสิ่งที่สร้างมาก็เป็นได้